นะฮะแม่เขาครับผม หุย แม่แม่ก็ร้องเรียกลูกนะครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ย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  โอ้ยวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับผมวิ่งเลยครับลูกหายลูกหายลูกหาย โอ้โห โซ่จะขาดไปนะโซ่จะขาดไปนะ อุ้ยลูกหายลูกหายลูกหาย อู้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  นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้โหเนาะ วิ่งจนขี้แตกเลยนะ นะนะ โอ้ สงสารแท้ สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับดู แล้วก็ น่าสงสารลูกชายเนาะ ลูกชาย วาเลนไทน์นะครับอันนี้คุณคุณเอ่อ คุณงามครับผมนี่คุณงามคุณงามโชคอันนี้คุณวาดครับคุณเมียครับอันนี้คุณพ่อโอเล่ครับ แล้วนี่คุณวาครับผม คุณวาสุนนุ่นคุณแม่แม่ดาวรุ่งครับผม นะฮะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณพ่อเขานะครับผม เขาก็อยากมาหาคุณพ่อนะครับผม เนาะ โอ้ มาสิ มาสิมาสิมาสิลูกมามามาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาคุณพ่อแล้วเอามามามาคุณพ่อไปรับนะครับไปรับแล้ว อืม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 โอ้ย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  โอ้ย อ๋อ อ๋อพ่อกอดพ่อกอดอุ้ยพ่อกอด อืมพ่อกอดพ่อกอด โอ้ย มาหาคุณพ่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมอืม อืม ดูสิ
น้องวาหนีมาหาพ่อโอ้ยคิดถึงพ่อเหรอลูก
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดอุ้ยแม่แม่
แม่เรียกแล้ว
แม่ร้องเรียกนู่นน่ะแม่ร้องเรียกไม่สน
เรียกหนูแล้วอะ
ไม่สนครับ
ดูค่ะตัวอย่าง อ่าดูไม่ว่า มาวามาหาพี่งา
ไป เลย นู่นแม่ร้องเรียกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่ดาวรุ่งครับผมนะฮะดิ้นอยู่คนเดียวครับผม
น้องวาหนีแม่มาอันนี้ลูกมา
นะ
หาพี่งามจริง
นะฮะแม่เขาครับผม อุ้ย
มาว่าไปมีแล้ว
แม่แม่ก็ร้องเรียกลูกนะครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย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  โอ้ยวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับผมวิ่งเลยครับลูกหายลูกหายลูกหาย โอ้โห โซ่จะขาดไปนะโซ่จะขาดไปนะ อุ้ยลูกหายลูกหายลูกหาย อู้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  ลูกก็คิดถึงพ่ออยากมาหาพ่ออยากมาหาพี่ชาย ส่วนแม่ก็กลัวลูกหายกลัวลูก เอ่อแบบกลัวลูกบาดเจ็บกลัวลูกแบบโดนโดนแกล้งอะไรเงี้ยร้องหาลูกครับ นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ยเนาะ วิ่งจนขี้แตกเลยนะ นะนะ สงสารแท้ หืม เอา บาทที่นี่ <laughs> เห็นยังเห็นยัง ฮะ โอ้ย
ถ่ายให้แม่วาดด้วยถ่ายให้แม่วาดด้วยโอ้โห
อัน
หลวง
อะไรนะเขาเรียกแม่แม่ก็กลัวลูกเจ็บกลัวลูกหาย
อ่า
ไอ้ลูกนี่ก็ ไอ้ไอ้ลูกนี่ก็
มาโอโซมาโอโซอันคุณนะ
ไม่ได้สนใจแม่เลย
ว้ามานี่เลยลูก
งึดหลาย โอ้
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว มานี่เลยมามานี่
นัวแม่ก็ร้องวิ่งร้องเรียกลูกนั่นน่ะ
โอ้ยสงสารแม่เราด้วย
น่ะ นั่นน่ะ
โอ้โหดูเจ้าว่าก็แบบ ว้าว้าอย่าไปเอาของมาเล่นว้า นี่เลย นี่เลยนี่เลย ป้าป้าป้าโอ้โหวุ่นวายเลยไหนพี่เบียร์ เบียร์มาเอาเจ้าวาเร็วดูเจ้าวาวุ่นวายเต็มบ้านแล้วตอนนี้ วาวุ่นวายเต็มบ้านแล้วค่ะ โอ้ยเป็ดจะออกจากคอกไหมนี่
ถอยถอย ถอย
โอ้ย
เอาอ่อยเคาะหัวได้ดิ
โอ้ยหัวเด็กน้อยดาวซอย
ถอย ถอยเลย
เออ
ถอยถอย
เออโอ้เจ้าว่าเจ้าว่าสู้สู้สู้
ถอยเลย ถอย
สู้เด้อนี่สู้เด้อนี่สู้เด้อสู้เด้ออีพอ
เฮ้
บ่หูจักพอหน่อยเด้อนี่เด้อ
ไป
นี่ดูเจ้าวามาพี่พ่อละ
เอา เอาไปหาแม่หน่อยแม่ร้องคิดแต่คิดแต่นั่นเลยไป
เออแม่เรารุ่งก็ร้องหาลูกชาย
อืม
ไปไปกับพี่เบียร์
ไปไป
เออเนาะ
ต่อต่อต่อยืนเลยนาย นั่น นั่นน่ะต่อต่อยืนนายต่อต่อต่อปอกเลย ต่อปอกเลย
จังหวะก็ต่ำหน้าเลย
เดินมา
ไปไปไป
เอาขึ้นไปใส่เราไปก่อน ใช่ไปดี ผู้หนังแม่เขาน่ะเล่นอยู่เล่นอยู่นะ
โอ้ยเอ็นดูพี่ แม่แม่แม่ <laughs> ไป ไปครับไป ไป ไปไปหาแม่เด้อ
ไปไป ไปส่งไปหาแม่ก่อนถ้าจะมาก็มาใหม่ไปบอกแม่ก่อน
โอ้ยเนาะ
เออ ไป
ลายเด็กหน่อย
ถ้าถ้าจะมาก็มาใหม่ได้นะครับแต่ต้องไปบอกแม่ก่อน เออไปบอกแม่ก่อนไป
มาหนีมานะคะ
อยากมาหาพ่ออยากมาหาพี่
เนี่ย
แม่ก็ร้องนั่นน่ะ
ไป หนีมาหาพ่อกับพี่เหรอ
อืม
โอ้ยหนีมาหาพี่งามหนีมาหาคุณพ่อ
ไป
หาคุณนาว่า ไปลูกไป ค่อยๆลง
ฝากตีดักนะตีดักก่อนนะ ตีดักนิดหน่อยก่อนนะ
ตอนนี้มีเด็กหนีมานะคะ
ตีดักนิดหน่อยตีดักนิดหน่อยก่อนนะ
มีเด็กหนีมาหาพ่อหนึ่งอัตราแล้วนะคะตอนนี้
ตีดักนิดหน่อยก่อนนะ มึนหลายเว้ย
เราต้องส่งเขาไปหาคุณแม่เขานะคะ ไม่งั้นก็จะไปวุ่นวาย
อ่ะ
เข้าบ้านคนอื่นนะคะ
อ่ะปล่อยเลย ปล่อยเลยเว้ย
เดี๋ยวปกหน้าสปอกอันนั้น
ดูสิ ดูสิดูสิ ดูสิ ดูสิจะจะไปหาแม่หรือยังไง
ปล่อยให้ไปหาแม่ไปหาแม่
ไปหาแม่ไม่ได้ให้มา ดูเอาจะมาอีกแล้ว
ไม่โยม
อืม
ไม่โยมไปไปหา
ไปไปหาแม่ก่อนเอาไปไปส่งไปเลยพี่เบี้ยส่งไป
ไปหาแม่เขาไปหาแม่เขาลุง
นี่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่อยากไป
เนาะ เองนี่
อุ้ยแม่ร้องแม่ร้องแล้วอู้ย โอ้ยเขามาหาพ่อเขา
โอ้เล่หนู
<laughs>
ส่งไปหาแม่กินข้าว
ดูไม่ยอมไปไม่ยอมไป เอาไป <laughs>
ดาราก็ปอกก็ลงลอยเด้อ
ไปแล้วครับผม ไปหาแม่แล้วน้องเวียส่งไปหาคุณแม่เลยนะครับ โอ้ยดูคุณแม่ดูคุณแม่เขา นะ นะก็ถามลูกเขานะครับ ห่วยบักหลามาได้ใส่นี่แม่ห้องหาจนว่า ข้อแห่งเลยนี่ บักหลานี่ รักไปเที่ยวหืม แม่เป็นห่วง <laughs> อ้าว <laughs> ส่งไป ส่งไปแล้วก็เดินตามอีก โอ้ย เอาพี่เบียร์พี่เบียร์มาสิ พี่เบียร์มาน้องน้องจะมาตามไหม อ่า โอ้ ดูแล้ววิ่งมาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ เออ โอ้ มีเด็กงอแงหนึ่งอัตราครับผม
อยากไปหาพ่อเนาะ
เออ
ไม่ยอมเนาะ
อ้าว
เบียร์บอกว่าให้อยู่กับแม่
ไม่ยอมครับท่านผู้ชม ไม่ยอมครับไม่ยอมไปหาแม่ครับ จะมาหาพ่อกับพี่งามอย่างเดียวเลยครับผม เขาบอกว่าพี่เวีย มาเป็นเพื่อนหน่อยสิอยากไปหาพ่อนะ พี่เวียไม่ยอมมา นู่นนู่นครับเจ้าของมาแล้วครับ นู่น เจ้าของเข้ามาแล้วนั่น นั่นเจ้าของเข้ามาแล้ว <laughs> เจ้าของมาแล้ว อ่ามาตามเลยครับ ไม่สนครับผม ไม่สน <laughs> อืม <laughs> โอ้ครับเจ้าของเข้ามาแล้วครับเจ้าของก็ ไปธุระเนาะครับผมก็กลับมารับน้องพอดีครับ น้องก็อยู่หลังบ้านนะครับ ก็คิดถึงพ่อคิดถึงพี่ชายก็อยากมาหานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ Ole Fc Thailand ครับผมและเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ